ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ หอประชุมค่ะ เหงื่อออก เป็นไง สวยไหม เนี่ยค่ะ เพิ่งซ้อมเสร็จนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปซ้อมอีก เพราะฉะนั้น มารับ ลมกันก่อน วันนี้วัน พฤหัส วันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ ตรงนี้จะบอกเลยว่าลมเย็นมาก พัดเข้าไปแบบข้างในอะ เดี๋ยวจะต้องไปซ้อมต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย